เปิดตัวนักแสดงมาซีนแรกก็เล่นใหญ่ จัดเต็มทั้งแสงสีเสียง แถมยังจำลองบรรยากาศฝนตกในฮอลล์เพื่อให้สมจริงเหมือนในซีรีส์ด้วย นี่เป็นแฟนมีตติ้งครั้งสุดท้ายที่แฟนๆและนักแสดงจากซีรีส์ด้ายแดง Until We Meet Again จะได้มาเจอกันครบทีมแบบนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์วายของไทยที่ประสบความสำเร็จมากเรื่องหนึ่ง การันตีจาก แฮชแท็ก ยู ดับเบิลยู เอ็ม เอ Series ที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในทุกสัปดาห์ที่ฉาย ซึ่งก็ส่งให้ทีมนักแสดงมีชื่อเสียงและมีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น
จริง
Take your mark.
กระแสซีรีส์วายที่มาแรงจนแจ้งเกิดนักแสดงหน้าใหม่ได้เพียงชั่วข้ามคืน ทำให้มีซีรีส์เกิดขึ้นใหม่ไม่เว้นแต่ละเดือน หากการจะทำให้ซีรีส์ประสบความสำเร็จในยุคที่ผู้ชมมีตัวเลือกมากขึ้น ความแตกต่างและความแปลกใหม่ของบทละคร จึงเป็นเรื่องที่ผู้ผลิตซีรีส์ต้องให้ความสำคัญ เพราะการเน้นขายความฟินจากตัวนักแสดงอาจไม่ตอบโจทย์ผู้ชมได้มากเท่าเดิมอีกต่อไป
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็เริ่มคัดกรองเริ่มที่จะเลือกรับซีรีส์วายมากขึ้นแล้วเหมือนกัน คือมันไม่ใช่แค่จิ้นแล้วฟินแล้วจบ แล้วคนดูจะจะไปกับเขาด้วยตลอดมันก็ไม่ใช่ เพราะตอนนี้คนดูเริ่มแบบ รู้สึกว่าอยากเห็นอะไรที่พัฒนาในเมืองไทยบ้างแล้วเหมือนกัน เรารู้สึกว่าอยากให้ซีรีส์วายมีนอกจากเรื่องความจิ้นความฟินแล้วครับ อยากให้มีข้อคิดหรือแง่คิดใดๆก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วตอนนี้เราทำงานบนพื้นที่ของ แอล จี บี ที ถูกป่ะครับ อย่างน้อยเราต้องให้เกียรติหรือให้อะไรก็ได้ครับกับเขาไปกลับคืนไปบ้างเหมือนกัน
หรือไม่เจอก็ได้นะ
ประสบความสำเร็จมากก็จริง แต่อุปสรรคใหญ่ของซีรีส์วายสัญชาติไทย ที่ยังเป็นจุดอ่อนในตลาดต่างประเทศ คือเรื่องของโปรดักชันที่ต้องผันแปรไปตามเงินทุนค่ะ ยิ่งถ้าขาดสปอนเซอร์ในการสนับสนุนหรือโปรโมท ความยากในการผลิตซีรีส์ก็ยิ่งมีมากขึ้น บวกกับในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีอุตสาหกรรมบันเทิงที่เข้มแข็ง เช่นเกาหลี จีน ญี่ปุ่น ก็เริ่มหันมาจับคอนเทนต์ความรักของเพศหลากหลายมากขึ้นด้วย นี่จึงเป็นความท้าทายของผู้ผลิตซีรีส์วายในไทย ที่ต้องเร่งพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพมากขึ้นในทุกด้าน เพื่อให้ยังสามารถครองพื้นที่ในตลาดซีรีส์วายระดับเอเชียเอาไว้ได้
十七歳、恋に落ちた。
อย่างที่รู้ว่าเกาหลีคือ คือถ้าเปรียบเทียบอะ ทุนหนึ่งตอนของเขาอะ เกือบเท่าทุนหนึ่งเรื่องของเราอะ คือแค่แค่เม็ดเงินมันก็ต่างแล้วอะครับ แล้วพอเม็ดเงินมันมีจำนวนจำกัด คิวการทำงานก็จำกัด ทุกอย่างมันถูกจำกัดถูกบีบหมด เพราะว่าถ้ายังย่ำอยู่กับที่อย่างที่บอก เราก็จะแบบสูญเสียคนดูในกลุ่มเดิม เพราะเขาคงแสวงหาอะไรที่มีคุณภาพมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น เพราะว่าพอคนรับรู้แล้วว่าซีรีส์วายมันทำได้ดีกว่านี้ ที่อื่นเขาทำได้ดีกว่านี้ทำไมของเรายังทำได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าต้องพยายามผลักดันให้ให้เขายอมรับใน step ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันขึ้นอยู่กับบุคคลมากกว่า
มันขึ้นอยู่ บุคคลใช่
ว่าชอบแบบไหนอย่างซีรีส์จีนเราก็ต้องมานั่งอ่านซับหรือว่าต้องฟังแบบพากย์ไทยมันก็อาจจะไม่ได้อรรถรสมากเท่ากับเราดูซีรีส์ไทยไปเลยอะไรเงี้ยค่ะจุดอ่อนก็น่าจะพวกแบบ
ใช่ ถ้า การโพรโมต อะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
ใช่
เพราะว่า
ส่วน
ส่วนใหญ่ถ้าของต่าง ต่างประเทศอะ เขาจะแบบโพรโมตแบบ ให้แบบคนชาติอื่นเขาแบบรู้กันไปเลยแบบนี้ แต่ของเรามันจะน้อยหน่อยแบบการโพรโมตไม่ค่อยแบบทั่วถึงอะ
อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่วงการซีรีส์วายไทยยังเลือกใช้เพื่อต่อยอดความสำเร็จก็คือการทำภาคต่อค่ะ ยิ่งถ้าได้นักแสดงทีมเดิมที่มีฐานแฟนคลับและเป็นที่รู้จักอยู่แล้วมาแสดงต่อก็ยิ่งได้เปรียบ ซึ่งในมุมของทั้งผู้ผลิตซีรีส์และผู้ชมต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าซีรีส์วายไทยยังมีช่องทางให้ไปต่อได้แน่นอน เพราะยังได้เปรียบในแง่ของการเข้าถึงได้ง่ายมากกว่าซีรีส์จากต่างประเทศ วรรณิตาวิมลเกต ไทย พี บี เอส รายงาน.